สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่สมายจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ก็จะมาดูกันให้เป็นประจำแบบนี้ล่วงหน้าทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ ต้องบอกไว้เลยนะคะว่าสำหรับท่านใดที่เช็คลัคนาแล้ว ทราบแล้วว่าตัวเองอยู่ในลัคนาราศีพิจิกก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้เช็คลัคนานะคะ ก็ดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยสมัยอยากจะให้เช็คที่ลัคนานะคะ จะมีความแม่นยำมากกว่านะ อ่ะโอเค ต้องฝากไว้ด้วยนะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สมายด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่าชาวพิจิกนะคะมีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัว เป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยดาวพระอังคารได้โคจรไปอยู่ในภพสหัชชะ อยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์นะคะ แต่ในเดือนพฤษภาคมนี้ดาวพระอังคารได้โยกย้ายออกไปแล้ว ในเรือนสหัชชะก็ยังคงเหลือแค่ดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์ แล้วสองดาวนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันนะคะ ย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ และโดยมากแล้วเนี่ยจะส่งผลไปในทิศทางที่ดี เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลไปในทิศทางที่ดี หลายๆคนบอกว่าเดือนเมษายนเนี่ยที่มีดาวพระอังคารมาอยู่ด้วยนั้นน่ะ บางทีเกิดปัญหาบางคนทะเลาะกับเพื่อนนะคะ บางคนเนี่ยต้องไปเจอกลุ่มคนใหม่ๆหน้าใหม่ๆที่ไม่เคยรู้จักแล้วก็มีปัญหากัน อะไรอย่างเงี้ย เหตุผลเหล่านั้นมันมาจากดาวพระอังคารและดาวพระเสาร์ไม่ถูกกัน เคยบอกไปแล้วนะคะ ดาวสองดวงนี้ไม่ถูกกันพอมาอยู่ในในภพเดียวกัน อาจจะเกิดปัญหาต่างๆนานาได้ อาจจะมีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยดาวพระอังคารได้โยกย้ายออกไปแล้ว ซึ่งเป็นดาวเจ้าตัวของคุณด้วยนะ แล้วโยกย้ายออกไปเนี่ยไปอยู่ในเรือนพันธุค่ะ นี่มันดีตรงนี้นะคะ การที่ดาวพระอังคารโคจรเข้าเรือนพันธุเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่โคจรเข้าเรือนพันธุอย่างเดียว ดาวพระอังคารยังเล็งไปที่เรือนการงานของคุณด้วยนะคะ คือช่วงนี้บอกเลยมีความมั่นคงในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยคุณจะมีงานเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนและคุณก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น คำ คำว่าเจ้าตัวเนี่ยได้โคจรเข้าภพพันธุเนี่ยหมายความว่าทรัพย์สินครอบครัวอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงนั่นเอง ใครที่ทำธุรกิจการงานเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นธุรกิจครอบครัวอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ญาติพี่น้องครอบครัวพ่อแม่ก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนดีทุกคนเนี่ยมีบทบาทหมดเลยนะคะ ที่จะมาสนับสนุนคุณ แต่มันก็จะมีข้อเสียนิดเดียวค่ะ นิดเดียวนะ ต้องบอกว่าการที่คุณมีครอบครัวแบบเป็นแบ็กอัพนะ เป็นผู้เกื้อหนุนสนับสนุนดีแบบนี้ ก็จะทำให้คุณต้อง เอ่อ มีความรับผิดชอบ มีหน้าที่ที่จะต้องเลี้ยงดูหรือรับผิดชอบครอบครัวมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะคะ มันเป็นเกณฑ์แบบนี้ มันเหมือนกับจะแลกมากับ มันเหมือนกับต้องแลกมากับความรับผิดชอบอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือในเรื่องของดาวเจ้าตัวนะ ที่ได้โคจรเข้าเรือนพันธุนะคะ ก็จะตีความเป็นประมาณนี้ แต่ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลอะไรไปเลย เพราะว่าถือว่างานคุณเยอะนะ แล้วการที่งานเยอะเงินก็ตามมา ถูกไหมคะ นอกจากนั้นสมัยลืมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิป ดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์ที่สมัยบอกเนี่ยนะคะ ได้โคจรเข้าเรือนสหัชชะ ยังคงเหลือแค่สองดาวหลักๆนี้ที่อยู่ในเรือนสหัชชะ ถูกไหมคะ ดาวสองดวงนี้จะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง จะก่อให้เกิดกลุ่มเพื่อนนะ ก่อให้เจอกลุ่มคนใหม่ๆ เจอเพื่อนกลุ่มใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นเพื่อนกลุ่มเดิมของคุณเองก็ได้ เจอสังคมมากขึ้น มันจะมีเกณฑ์อย่างนั้นนะ เพราะว่าเรือนสหัชชะก็จะหมายถึงแบบนี้นะคะ การที่ในช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยและทั่วโลกเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณอาจจะไม่ได้เจอหน้ากัน แต่มันจะมีการติดต่อกันทางโซเชียลเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นติดต่อกับเพื่อนเก่าๆ อาจจะเป็นการติดต่อเพื่อเจรจาธุรกิจ อาจจะเป็นการติดต่อกับคนกลุ่มใหม่ๆ หรือคนที่ เอ่อ เป็นกลุ่มคนที่สนใจในเรื่องเดียวกัน คุณอาจจะได้ไปเรียนออนไลน์มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเดินทางไม่ได้ถูกไหมคะ คุณอาจจะได้ศึกษาเกี่ยวกับโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้น มันมีเกณฑ์เป็นอย่างนั้นนะ และนอกจากนี้นะคะ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้มีโอกาสติดต่อกับต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของคุณที่จะต้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เกี่ยวกับไกลๆ หรือจะต้อง เอ่อ ติดต่อซื้อขายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีเกณฑ์ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ เพราะว่ามี เอ่อ เนื่องจากการโคจรของดาวพระราหูมาร่วมด้วยนะ มันเลยส่งผลเกี่ยวกับการต่างประเทศด้วยนะคะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สมัยอยากจะเสริมเติมเข้าไปนั่นก็คือการที่ เอ่อ ได้ ได้พูดถึงกลุ่มเพื่อน กลุ่มสหัชชะ กลุ่มสังคม กลุ่มโซเชียลแบบนี้ มันมีเกณฑ์ มันมีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยได้พูดคุยกับเพื่อนเก่ามากยิ่งขึ้น ถ้าไม่ใช่เพื่อนเก่าก็จะอาจจะเป็นลูกค้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือ หรือนะ หรืออาจจะเป็นแฟนเก่า คนรักเก่าของคุณ ประมาณนี้นะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็ก็ลองดูกันเนาะ อ่ะต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องการงานให้ชัดเจนมากกว่าเดิมนะคะ การงานมีดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระอาทิตย์ค่ะ และในเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวพระอาทิตย์ได้เล็งไปยังลัคนาของคุณ ดาวการงานเล็งมาที่ลัคนาหมายความว่าอะไร หมายความว่างานเยอะค่ะ งานเข้าค่ะ บอกเลยนะ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณงานเข้าก็อาจจะเป็นคู่ของคุณนะ แฟนของคุณเนี่ยอาจจะงานเยอะขึ้นมาได้เลยนะคะ เพราะว่าการที่งานเยอะตรงนี้มันส่งผลให้เงินมันดีตามมาด้วยนะ อาจจะเป็นจ็อบเล็กจ็อบน้อยอะไรก็ตามคือรับมาหมดเลย ทำได้หมดเลย แล้วก็มีเงินหลั่งไหลเข้ามานะคะ จ็อบเล็กจ็อบน้อยอะไร ทำได้ให้รีบทำเลยนะ ชาวลัคนาราศีพิจิก นี่มันเป็นโอกาสของคุณ เพราะว่าดาวการงานเล็งลัคนาตรงนี้ จังหวะดีๆเรื่องงานมันกำลังเข้ามาค่ะ บางคนบอกว่าเอยังมองไม่เห็นโอกาสเลยในช่วงสถานการณ์แบบนี้ จะไปเห็นโอกาสได้ยังไงคะอาจารย์ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องพยายามพลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาส จะต้องพยายามมองหาโอกาสให้กับตัวเองค่ะ มันมีจังหวะดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะเออมันคืออันนี้สมัยเขาพูดพูดตามการโคจรของดวงดาวเลยนะคะ คือการที่ดาวดาวการงานเล็งลัคนาแบบนี้งานเยอะงานแน่น แต่เหนื่อยนะคะ แต่เหนื่อยบอกไว้เลย แต่เหนื่อยแน่นอน งานหนักแน่นอนนะ บางคนใครที่ทำงานประจำ อาจจะแบบเขาเรียกว่าถ้าเกิดบริษัทคุณหรือที่ทำงานของคุณมี โอ ที อ่ะ คุณอาจจะต้องทำ โอ ที ด้วยเลยอ่ะ เออ แล้วการที่ทำ โอ ที มันหมายความว่าอะไร ได้เงินเดือนแล้วก็ได้เงิน โอ ที ถูกไหมคะ มันจะส่งผลให้คุณได้เงินมากกว่าเดิมอ่ะ แต่งานเหนื่อยแต่งานหนักใช้เวลากับงานมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ประมาณนี้นะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ คือจังหวะแบบนี้หลายๆคนยังมองไม่เห็นโอกาสอย่างที่สมัยได้บอกไป คุณต้องพยายามค่ะ ต้องพยายามหาโอกาส ต้องพยายามพลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสนะ จังหวะดีๆมันจะเข้ามาและเชื่อนะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้สถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้น แล้วหลังจากสถานการณ์ดีขึ้นแล้วคุณเองก็จะมีความเฮงเข้ามา จากการงานก็จะดีขึ้น การเงินก็จะขยับดีขึ้นด้วยนะคะ เราไปดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกมีดาวพระศุกร์ค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือน และในเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวพระศุกร์ได้โคจรเข้าภพมรณะค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยนะว่าความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยนะคะ คนมีคู่เนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะมีเกณฑ์เลิกรานะคะ ต้องบอกเลยว่าสูงมาก เพราะว่าดาวเจ้าเรือนความรักโคจรเข้ามรณะแบบเนี้ย มันหมายถึงว่าจบอะค่ะ มันหมายถึงว่าจบลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องต้องระวังเลยนะ ต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะ พยายามประคับประคองกันไว้นะ แต่สำหรับใครที่รักจบลงนะคะ มันมีโอกาสสูงมากเช่นเดียวกันที่จะเจอกับรักใหม่ได้เร็ว นะหมายความว่าเราเพิ่งเลิกกันอะไรประมาณนี้ค่ะคุณและคู่ของคุณน่ะเพิ่งเลิกกันอีกไม่นานอ่ะเดือนสองเดือนสามเดือนอ่ะคุณมีแฟนใหม่แล้วอะประมาณนี้ค่ะยังไม่ถึงปีเลยอะเออมีแฟนใหม่แล้วมันมีเกณฑ์ที่จะเจอรักใหม่ได้เร็วมากนะอ๋อแต่สำหรับบางคู่นะคะที่อาจจะไม่ถึงขั้นเลิกรากันก็จะเป็นแนวแบบจิตตกค่ะจิตตกเลยนะคิดมากเครียดกังวลเรื่องความรักอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีเกณฑ์ที่จะเจอรักสามเศร้าอาจจะเป็นการคบซ้อนไม่ว่าตัวคุณน่ะไปคบใครซ้อนหรืออาจจะเป็นแฟนคุณนี่แหละคู่ของคุณเนี่ยไปคบใครซ้อนอยู่หรือเปล่ามีเรื่องมือที่สามเข้ามาให้กวนใจอ่ะมันเป็นไปได้นะตรงนี้ต้องระวังนะคะอีกอย่างนึงนะคะคือความรักเนี่ย มันมีเกณฑ์มีปัญหาแต่มันแปลกตรงที่ว่าการเงินเนี่ยมันดีนะ ถ้าไม่ใช่การเงินตัวคุณก็จะเป็นการเงินคู่ของคุณน่ะนะชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยสมัยเคยพูดไปแล้วนะคะว่าถ้าคุณมีความรักที่ดีมันส่งผลให้ทั้งการงานก็ดีและการเงินก็ดีอันนี้สมัยได้พูดไปเมื่อตอนปลายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะได้พูดแนวแนวเนี้ยยังคงต่อเนื่องมาแบบนั้นนะคะสำหรับใครที่มีความรักดียิ่งเฮงนะการงานก็จะยิ่งดีการเงินก็จะยิ่งดีแต่สำหรับใครที่ความรักไม่ดีเนี่ยมันมีส่วนที่จะกระทบในเรื่องของการงานและการเงินได้มากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถึงบอกเลยว่าให้พยายามประคับประคองนะคะให้ประคับประคองแล้วการเงินเนี่ยที่สมัยบอกว่าดีเนี่ยการงานที่สมัยบอกว่าดีเนี่ยถ้าไม่ใช่คุณดีก็อาจจะมาจากคู่ของคุณที่การเงินและการงานดีนะตรงนี้อาจจะฟังดูงงๆนะว่าความรักตกลงมันดีหรือไม่ดีเนี่ยการงานมันเป็นยังไงเนี่ยคืออยากจะบอกหลักๆเลยนะพยายามประคับประคองแต่ถ้าความรักมันไปไม่ไหวจริงๆให้ตัดเรื่องความรักทิ้งออกให้เร็วที่สุดแล้วไปมุ่งในเรื่องของการงานมันจะได้ดีนะการเงินมันจะได้ดีตามมาประมาณนี้แต่ถ้าใครตัดสินใจคบกันต่อต้องพยายามประคับประคองและเข้าอกเข้าใจกันให้มากนะคะไม่งั้นมันอาจจะมีผลกระทบต่อการงานแล้วก็การเงินของคุณได้นะตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สมัยอยากจะต้องให้ชาวลัคนาราศีพิจิกระมัดระวังกันเลยนั่นก็คือในเรื่องของคำพูดคำจาค่ะมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยได้โคจรไปอยู่ในเรือนอริค่ะดาวพระพุธเป็นดาวของการสื่อสารของการเจรจาแล้วไปอยู่ในเรือนอริแบบนี้แล้วอยู่คู่กับดาวพระอาทิตย์ด้วยนะคะซึ่งดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานถูกไหมคะถ้าเกิดว่าคุณอารมณ์เสียมาจากที่อื่นหรือโดยเฉพาะอารมณ์เสียมาจากเรื่องความรักอะแล้วคุณแบบมาหงุดหงิดใส่คนที่ทำงานหรือมาพานกับงานของคุณอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสพังไงที่สมัยได้บอกไปอ่ะมันเป็นอย่างนี้ค่ะต้องระวังคำพูดต้องระวังควบคุมการจิตใจเออต้องระวังการควบคุมจิตใจของตัวเองให้ดีเลยนะตรงนี้นะอยากจะเตือนกันไว้นะคะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายก่อนที่จะจากลาไปหมั่นทำบุญทำทานนะคะ เพื่อที่จะได้เสริมดวงชะตา หนุนนำดวงชะตาของคุณให้ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ก็คร่าวๆประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ